ตอนนี้นะครับผมก็จะ ติดทำให้เป็นลักษณะเหมือนอย่างที่ลูกค้าประกอบมานะครับผมทีนี้ตัวแพรเนี่ยนะครับผมมันต้องต่อแบบโยงแบบนี้นะฮะจะเห็น เป็นสายไฟเล็กๆนะครับ โยงนะครับจาก เส้นที่ บางเส้นก็ไม่ได้ขาดนะครับผมเพราะเราไล่วัดตั้งแต่ต้นและปลายทางแล้วนะครับผมก็จะเจอเฉพาะเส้นที่ขาดนะครับก็จะต่อเฉพาะเส้นที่ขาดไว้นะครับ ทีนี้ ลูกค้า ไปประกอบลักษณะนี้เลยไม่ต้องแกะออกนะครับ ไม่ต้องแกะออกเลยเพราะเราตัวนี้เราจะแพ็คตัวนี้ไว้ ให้มันไม่ดิ้นแล้วนะครับผม แล้วก็พยายามอย่างง้างตัวนี้ออกเยอะนะครับ มันอาจจะ ขาดอีกได้นะครับอาจจะขาดรอยใหม่ได้เพราะว่าตัวแพรมันก็นั่งมีรอยค่อนข้างเยอะรอยแทบทั่วตัวเลย นะครับและส่วนตัวนี้นะครับในตำแหน่งเดิมเนี่ยนะครับ เราก็จะติดเทปไว้ไม่พยายามไม่ให้เลื่อนนะลูกค้าน่าจะประกอบได้เนาะนะครับยังไงลูกค้าดูวิดีโอ แล้วแจ้งด้วยนะครับ